ติดตามเรื่องของมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวานกันก่อนนะครับ มีการเห็นชอบงดเก็บค่าไฟในเดือนกันยายน แล้วก็ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัย พร้อมกับอนุมัติฟื้นฟูช่วยเหลือลูกหนี้ธกสระยะ สอง และ สาม ด้วยครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีครับ ว่าที่ประชุมเห็นชอบตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำหรับค่าไฟฟ้าในเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยที่เดือนกันยายนนั้นจะไม่เรียกเก็บค่าไฟฟ้าเลย และในเดือนตุลาคมจะลดค่าไฟร้อยละ สามสิบ โดยกำหนดให้เป็นส่วนลดก่อนการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มครับ
วันนี้ทางครม.ได้ได้สรุปเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ ก็เรื่องแรกนะคะคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบตามที่กระทรวงมหาดไทยค่ะเสนอในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือด้านค่าไฟฟ้านะคะแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าที่ประสบอุทกภัยจากในพื้นที่ทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยค่ะสำหรับค่าไฟฟ้าประจำเดือนกันยาถึงตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยที่เดือนกันยายนนะคะจะไม่เรียกเก็บค่าไฟฟ้าและเดือนตุลาคมจะให้ส่วนลดค่าไฟร้อยละสามสิบโดยกำหนดให้เป็นส่วนลดก่อนการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ
นอกจากนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรียังได้มีมติอนุมัติตามที่กระทรวงการคลังเสนอครับเรื่องของมาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายรัฐบาลระยะที่สองและระยะที่สามและการพัฒนาศักยภาพเพื่อฟื้นฟูลูกหนี้ธกสเพื่อให้เกษตรกรผู้เข้าร่วมมาตรการดังกล่าวได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลอย่างต่อเนื่องโดยระยะที่สองตั้งแต่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และระยะที่สามตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ
รัฐมนตรีได้อนุมัติตามที่กระทรวงการคลังเสนอเรื่องของมาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายรัฐบาลระยะที่สองและระยะที่สามและการพัฒนาศักยภาพเพื่อฟื้นฟูลูกหนี้ธกสเพื่อให้เกษตรกรผู้เข้าร่วมมาตรการดังกล่าวได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง โดยระยะที่สองตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะถึงสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดส่วนของระยะที่สามก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะ
แล้วนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการกล่าวว่าได้สั่งการให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงคณะอนุกรรมการต่างๆนะครับดำเนินการศึกษาถึงความเป็นไปได้ในการใช้แอปพลิเคชันทางรัฐในสถานการณ์ฉุกเฉินจากเหตุการณ์อุทกภัยในครั้งนี้เพื่อใช้สำหรับการรายงานตัวของอาสาสมัครเพื่อแบ่งหน้าที่และความรับผิดชอบและใช้ในการรายงานเหตุการณ์ฉุกเฉินซึ่งนายกรัฐมนตรีได้รับคำแนะนำมาครับว่าการรายงานตัวของอาสาสมัครเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมันซ้ำซ้อนจึงเสียเวลาแล้วก็เตรียมที่จะใช้แอปทางรัฐในการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาด้วยและการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ให้เกิดการบูรณาการ กันจะได้รวดเร็วในส่วนของภาครัฐภาคประชาชนรวมถึงเร่งรัดให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทำระบบเตือนภัยฉุกเฉิน Cell Broadcast Service เพื่อให้การเตือนภัยประชาชนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ
แล้วก็จากการที่ได้รับฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็อาสาสมัครจึงได้สั่งการให้กระทรวงดิจิทัลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงคณะอนุกรรมการคออสและสปช.ดำเนินการศึกษาถึงความเป็นไปได้นะคะในการใช้ในเรื่องของแอปพลิเคชันทางรัฐในสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะเช่นเหตุการณ์อุทกภัยในครั้งนี้สำหรับการรายงานตัวของอาสาสมัครการแบ่งหน้าที่แล้วก็แบ่งความรับผิดชอบนะคะแล้วก็การรายงานเหตุการณ์ฉุกเฉินค่ะเพราะว่าได้รับคอมเมนต์มาว่าการไปรายงานตัวเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะมีการรายงานที่ซ้ำซ้อนกันนะคะทำให้เสียเวลาค่ะ แล้วก็จะมีการช่วยเรื่องของลงทะเบียนในเรื่องของการรับเงินเยียวยาการประสานงานกับเจ้าหน้าที่เพื่อให้เกิดการบูรณาการในการทำงานและเกิดความรวดเร็วทั้งในส่วนของภาครัฐเองแล้วก็ของภาคประชาชนรวมถึงเร่งรัดให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเร่งดำเนินการใช้ Cell Broadcast นะคะเพื่อให้การแจ้งเตือนภัยแก่ประชาชนเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ
ผู้สื่อข่าวถามท่านนายกนะครับว่าถ้าอย่างนั้นในอนาคตที่รัฐบาลจะใช้แอปทางรัฐในการจ่ายเงินเยียวยาและเช็คสิทธิ์ต่างๆประชาชนควรที่จะดาวน์โหลดเก็บไว้เลยได้หรือไม่นายกบอกว่าเรื่องนี้ก็เคยประชาสัมพันธ์โครงการดิจิทัลวอลเล็ตแล้วว่าให้โหลดแอปทางรัฐเอาไว้เพราะนอกเหนือจากการลงทะเบียนยังเชื่อว่าจะมีการต่อยอดอำนวยความสะดวกในเรื่องอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเยียวยาแล้วก็เรื่องอื่นที่เกี่ยวข้องซึ่งรัฐบาลพยายามพัฒนาระบบแอปทางรัฐนี้ให้เกิดการเชื่อมโยงข้อมูลถึงประชาชนโดยตรงให้มากที่สุดเวลาที่เราจ่ายเงินเพื่อความสะดวกรวดเร็วรัฐบาลจะต้องจ่ายเงินเยียวยาก็จะเร็วมากขึ้นขอให้ประชาชนโหลดแอปนี้ไว้และลงทะเบียนใส่ข้อมูลสำคัญไว้ให้ครบถ้วนนะครับ